ก่อนที่เขาจะวางพื้นไวเมดเนี่ยเขาทำอะไรก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้เอพัทวัสดุพามา onsite แล้วนะคะ อันนี้เป็นหน้างานของลูกค้าที่นครปฐม ก่อนที่เขาจะวางพื้นไวเมดเนี่ยเขาทำอะไรก่อน ไม่ใช่อยู่ๆว่ามีพื้นแล้วจะเอาไวเมดวางได้เลยได้ไหม ไม่ได้นะคะ ต้องมีการบดอัดดินให้แน่นก่อนที่จะวางพื้นไวเมดเพื่อพื้นจะได้เรียบเสมอและได้ระดับ แล้วก็ยังคงความแข็งแรงด้วย การบดอัดก็คือจะใช้รถแบบนี้เลย เป็นรถบดดินบดอัดจนแน่น จนให้มั่นใจแล้วว่าพื้นดินเนี่ยแน่นแล้วก็ไม่ทรุดตัวลงมา หลังจากนี้ถ้าเขาวางปรับระดับเรียบร้อยแล้วทำอะไรต่อ จะเป็นกระบวนการที่เราเตรียมเอาพื้นไวเมดมาลง แล้วก็เทคอนกรีต อันนี้คือกระบวนการก่อนที่คุณจะวางไวเมดเมื่อกี้ก็คือพาไปดูวิธีการบดอัดดินแล้ว ก่อนที่จะลงไวเมดก็ต้องสั่งไวเมดมาก่อน วันนี้ลูกค้าก็สั่งมาแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นไวเมดนะคะ เป็นลวด 9 มิลนะคะลวด 9 มิลเนี่ยเราจะเรียกว่าลวด CDD 9 มิลนะคะ ส่วนตา at เท่าไหร่คะสามารถระบุแจ้งเราได้เลย จะเป็น at 15 at 20 at 30 ลวดตั้งจะกี่มิล ลวดนอนจะกี่มิล ได้ทั้งหมดเลยค่ะ รับผลิตได้ตามขนาด แบบนี้ลูกค้าสั่งมาเป็นแบบแผง เพราะว่ามีพื้นที่ปริมาณค่อนข้างมาก ก็เลยสั่งเป็นแบบแผงทำให้การทำงานหน้างานสะดวกง่าย ไม่ต้องมานั่งคลี่ม้วนกระจายออกประหยัดเวลาการทำงานด้วยค่ะ ถ้าซูมดูใกล้ๆตัวนี้จะเป็นลวดอ้อยนะคะ ตัว 9 มิลนะคะ เห็นบ้างลวดไหมคะ ตัวนี้จะเป็นลวดแรงดึงสูงนะคะ จะไม่เหมือนกับเหล็กข้ออ้อย BB ทั่วไปก็จะเป็นเกรดพิเศษขึ้นมา เพราะว่าค่าแรงดึงสูงกว่าปกติ ถ้าคำนวณเหล็กข้ออ้อยเป็นไซส์ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เราสามารถนำมาคำนวณเป็นลวดแรงดึงสูงสำหรับไวเมดได้เลย ไซส์เนี้ยลูกค้าต้องการรับน้ำหนักถึง 2 ตันต่อตารางเมตร แต่ลูกค้าไม่ได้ปูชั้นเดียวค่ะ ลูกค้าสั่งมาเบิ้ลถึง 2 ชั้น เพื่อการรับน้ำหนักที่ดีขึ้น ตัวไวเมดรุ่นนี้จะเป็นไวเมดนะคะ ที่มีมก 737-2549 นะคะ เราก็จะมีใบรับรองไปให้แต่ละล็อตที่ลูกค้าสั่งผลิตนะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจสั่งซื้อไวเมดแบบแผงหรือแบบม้วน สามารถกดสั่งที่ เอพลัส วัสดุได้เลยนะคะ เรามีบริการสั่งผลิตตามขนาดส่งทั่วไทย มีมาตรฐานมอกแน่นอนค่ะ ก่อนจะสั่งซื้อไวเมดทุกครั้ง เตรียมหน้างานให้พร้อม วางแผนการใช้งาน เพื่อที่ไวเมดเข้ามาแล้วคุณจะได้ยกวางหน้างานได้เลย ประหยัดทั้งเวลา มีการวางแผนงานจบตรงตามเวลา สนใจไวเมดทักที่เอพลัส วัสดุได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ